มาจ้ากิจกรรมทำสวนวันนี้ ผสมเกสรยิมโนจานบินนะ แบบนี้เลย
I've been exhausted.
มา ออกดอกหลายต้นแบบนี้ก็ต้องจัดไป เราจะทำการกรีดกรีบดอกออก
Thing that I need from
แบบนี้นะ กรีดออกมา
Can you come?
ระวังอย่าให้โดนเกสรด้านในแบบนี้ กรีดแล้วก็หลุดแบบนี้ก็ผสมต่อไม่ได้ ต้นนั้นก็เฟลไป
Yeah. And there's one thing that I need from you.
นี่ละออง ผงของ เกสรตัวผู้นะ
Can you come?
แล้วก็ เราใช้พู่กันแบบนี้
I might lose my mind. Waking when the sun's down,
ใส่ไป ใน
riding all these highs,
แท่งช่อ ของเกสรตัว
waiting for the calm down.
เมียแบบนี้
Walk these streets with me.
เกสรมันก็จะร่วงลงไปด้านล่างทำให้ติดเมล็ดนะ
I'm doing decently, just glad that I can breathe.
เราก็จะเก็บ
Yeah. I'm trying to
ผงละอองเกสรตัวผู้
realize
ไว้สำหรับผสม
it's alright to not be fine
บางทีก็จะมีบางต้นที่มันบานไม่พร้อมกันนะ
on your
ทำแบบนี้เราก็จะได้ผสมตลอดทั้งปี ละอองเกสรนี้ก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้นานเลย นี่ก็เป็นวิธีการผสมเกสรนะจ๊ะ
weeks.